ก้อนหญ้ายี่สิบบาท อ่าใช่ครับทำเท่าไหร่ก็ได้ นะครับศิลปินมาตามป้ายทุกค่ำคืนนะครับ นะครับกับงานศาลายาเฟสติวัล ครั้งที่หนึ่งนะครับ วันพรุ่งนี้นะครับจะเป็นสามสาววาเลนไทน์ครับวันที่ยี่สิบเอ็ด ครับครับ นะครับก้อนหญ้าน้องนะฮะยี่สิบบาทเชิญนะครับหยอดตู้ลงไปเลยครับ เอาตังค์ให้เขาแลกไหมป่ะ